เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินมนส่งผลต่อดวงชะตาของท่านเป็นระยะเวลา 6 เดือน ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงกลับร้ายกลายดีอย่างฉับพลัน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาล ส่วนในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับการพยากรณ์หมายถึงปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะครับในการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีนี้นะในด้านโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะท่านจะสถิตในแต่ละราศีนะครับราศีละ1ปีนะและในแต่ละครั้งนะครับในแต่ละปีนี้ก็จะมีเกณฑ์การโคจรที่ผันผวนอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมังกร นะครับตำแหน่งก็เป็นนิจจังบังคะในดวงชะตานะครับ ถือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่หัวดีนะในดวงชะตา และดาวพระพฤหัสบดีนี้นะครับจะโคจรเดินมน การโคจรเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับ บางทีก็ณจังงังบ้างนะณจังงังก็คือไม่เดินนะครับ ไม่รู้จะเดินไปไหนนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะส่งผลดีหรือร้ายกับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเดินมนนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 ช่วงเวลา 11:48 น.นะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับราศีกุมเป็นนรราศีในดวงชะตาก็จะส่งผลให้ราศีกุมเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับ บุญกุศลของคุณนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวย้ายคุณต้องเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศล นะครับรวมถึงทุกราศีด้วยเช่นกัน นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่านะในแต่ละลัคนาราศีของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะอยู่ที่ราศีกุมนะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ180วันหรือ6เดือนนะครับจะอยู่ตรงนี้ไป6เดือนเพราะฉะนั้นถือว่าคุณก็จะมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ นะครับทำอะไรก็ให้รีบทำในดวงชะตาของคุณ นะครับและดาวพระพฤหัสบดีนี้ก็จะพักถอยหลังกลับมานะครับในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับช่วงเวลา 5:32 น.พฤหัสบดีถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร นะในดวงชะตานะครับก็มาอยู่สักระยะหนึ่งนะและดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายอย่างเต็มที่เลยนะครับเข้าสู่ราศีกุมก็คือในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับช่วงเวลา 22:11 น.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีย้ายในช่วงนั้นนะครับถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์จำไว้เลยในวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายน 2564 ให้ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านของคุณได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคลเพราะเป็นดาวศุกร์เคราะห์ใหญ่นะครับดวงชะตาคุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดีส่งผลย้ายในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างจะดีหรือร้ายในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะครับก็จะมีดาวพระเคราะห์ที่โยกย้ายราศีนะครับก็จะมีดาวพุธย้าย2ครั้งดาวอาทิตย์ดาวพระเกตุดาวศุกร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวที่สำคัญของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยเช่นกันนะครับชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะถ้าใครที่ติดขัดมีปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาชีวิตจะพลิกฟื้นกลับร้ายกลายดีอย่างรวดเร็วนะครับด้วยคุณงามความดีด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยบุญกุศลของคุณอย่างแน่นอนในดวงชะตาของคุณเลยนะครับโอเคนะอันนี้ก็มาไล่เรียงกันเลยนะในแต่ละดวงดาวมาเริ่มต้นที่ดาวย้ายดวงแรกนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธนี่นะครับจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยนะตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 9 มีนาคม 2564 เวลา 02:05 น.นะครับดาวพุธนี้ก็โคจรเข้ามาสู่ในภพพันธุ อยู่ในราศีกุมในดวงชะตา ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะอาศัยความคิด และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถนะครับในด้านต่างๆนะเป็นเหตุเป็นผลทำให้คนทั้งหลายให้การยกย่องนับถือนะครับจะได้รับผลดีในการอยู่ในถิ่นกำเนิดเดิมแม้อาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายใดๆในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับในดวงชะตา และเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้ที่ดินนะครับในต่างถิ่นต่างแดน หรือเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้รับมรดกนะมีโชคลาภในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ ดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะ ย้ายราศีนะครับตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชในวันที่ 14 มีนาคม 2564 นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีดาวพระอาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ราศีมีนนะครับในภพปุตตะอยู่ในเรือนพฤหัสบดี ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับนะจะเป็นคนที่ชอบความอบอุ่น นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าจะรักใคร่เอ็นดูชาวลัคนาราศี พิจิกด้วยเช่นกัน นะครับในช่วงจังหวะชีวิตนี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีมีความเฉลียวฉลาดในการใช้คำพูดวาทศิลป์ต่างๆนะครับ อาจจะมีความรู้ความสามารถในการประกอบธุรกิจกิจการต่างๆซึ่งก็จะสร้างนะซึ่งสามารถอำนวยผลดีให้กับเจ้าชะตาได้เป็นบุคคลที่มีความมุมานะที่จะก้าวหน้าประสบผลความสำเร็จสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าชะตา นะครับและไม่ทำให้ผิดตัวบทกฎหมายหรือศีลธรรมต่างๆนะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณอาจจะต้องใช้ความเพียรความพยายามอย่างเต็มที่ นะ ในการ ประกอบอาชีพนะครับตามความรู้ความสามารถคุณทำให้เต็มที่ไปเลยถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับและดวงคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้บุตรที่ดีด้วยนะดาวพระอาทิตย์นี้นะครับตำแหน่งเนี่ยก็เป็นพินทุบาทในดวงชะตาส่งผลให้เนี่ยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะมีงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบใหม่ๆนะครับแต่ก็มักพบกับปัญหาหรืออุปสรรคอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเจ้าชะตาแก้ไขในสิ่งนั้นได้แล้วก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่มีความมั่นคงที่ดีนะครับดาวต่อมาเลยนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพระเกตนะดาวพระเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ 17 มีนาคม 64 เวลา 22:46 น.ดาวพระเกตนี้ก็เข้าสู่ภพวินาศนะครับอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ในดวงชะตาของคุณเนี่ยเกตอยู่ภพวินาศนะครับเจ้าชะตาเนี่ยมักจะโดน มรสุมชีวิตนะครับอย่างหนักต่างๆนานาแต่เจ้าชะตามักมีความอดทนนะครับต่อสิ่งต่างๆต่อเหตุร้ายต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลิศนะครับมักมีโชคร้ายหรือมีโรคประจำตัวให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับการปวดหลังปวดเส้นต่างๆต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นมหาอุด ในวันที่ 19 มีนาคม 64 เวลา 11:01 น.
ดาวศุกร์ก็เข้าสู่ภพปุตตะอยู่ในราศีมีนในเรือนพฤหัสบดี ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดี ไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชังในดวงชะตานะครับ คุณก็จะมีความรักนะกับสิ่งใหม่ๆนะครับ กับเด็กชอบพูดคุยกับเด็กก็มีความสุขดีในดวงชะตาของคุณนะครับ และในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีฐานะที่ดี พอที่จะค้ำจุนเจ้าชะตาได้ จะบังเกิดโชคลาภโดยอาศัยเพศตรงกันข้าม หรือคู่ครองเป็นสื่อนะครับ เป็นบุคคลที่ในช่วงนี้จะมีความสุขสำราญทั้งๆแล้วก็จะมีในเรื่องของรายจ่ายมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ หรือคนรักคู่ครองของเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้เจ้าชะตามีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความเสียหายต่างๆ ก็จะมีเข้ามาใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าเจ้าชะตาแก้ไขในสิ่งนั้นแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่มีความสุขสบายที่ดีนะครับ แต่เจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีเรื่องที่อึดอัดทุกข์ใจนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนน้ำท่วมปากเนี่ย ประมาณสัก 30% นะครับ ดาวต่อมาเลยนะครับ ที่จะย้ายราศีก็คือดาวพระพุธนะ ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ในวันที่ 26 มีนาคม 64 เวลา 13:45 น.ตำแหน่งก็เป็นประเป็นนิด นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของร่างกายหรือสุขภาพของคุณเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเต็มที่ นะครับสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนิดนึง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยบางครั้งอาจจะ อ่าน เขียนเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าสมองสักเท่าไหร่นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในเรื่องของบุตรนะมักจะมีความ เดือดร้อนนะครับเพราะบุตรนะในดวงชะตา และเจ้าชะตาเนี่ยจะใช้คำพูด นะครับ ต่างๆเนี่ยในการทำมาหากินเนี่ยนะมักจะมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงด้วยเช่นกัน นะครับในการ พูดหรือติดต่อสื่อสารต่างๆนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภใหม่ๆนะครับในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยจะมีความมั่นคงนะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสมีบุตรนะหรือบริวารใหม่ๆแต่สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์หรือแข็งแรง สักเท่าไหร่นักนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะมีสิ่ง ที่ดีๆใหม่ๆเนี่ยนะมาจากต่างถิ่นต่างแดนไกลในดวงชะตานะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวพุธร่วมสุขอยู่ภพปุตตะ ถือว่าคุณจะมีความสุขนะครับ กับคนที่อายุน้อยกว่านะ กับเด็กนะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะในดวงชะตาของคุณ นะครับล่าเริงแจ่มใสมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนะในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ ก็ถือว่า แล้วแต่ ของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับในดวงของคุณเนี่ยก็มีดาวพระราหูเล็งลัคนาอยู่แล้ว นะครับมีดาวอังคารมาเล็งด้วยเนี่ยนะ ให้ระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านิดนึง ในดวงชะตาของคุณนะครับและเจ้าชะตาเนี่ยมักจะทะเลาะกับคนรักคู่ครองบ่อยในช่วงนี้นะครับส่วนมากเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่เริ่มก่อนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามใจเย็นๆนิดนึง นะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะแต่ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับต่อเพศตรงข้ามในช่วงนี้นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับซึ่งเป็นดาวที่สำคัญกับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากนะครับเพราะอะไรถ้าดวงชะตาใครที่ถูกปิดกั้นหรือมีอะไรที่ขวางอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดออกด้วยบุญกุศล นะครับด้วยคุณงามความดีของคุณในดวงชะตา นะถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณด้วยเช่นกันเสริมให้ดวงชะตาคุณมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีนะครับเป็นที่ยอมรับในสังคม ก็คือดาวพระพฤหัสบดีดาวพระพฤหัสบดีนี้จะเดินมน นะครับในวันที่ 29 มีนาคม 64 เวลา 11:48 น.ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ประตูสวรรค์เปิดในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับนะในดวงเพราะว่าเป็นปทุมเกณฑ์จันทร์เป็น11แท้แก่รักพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จะเจริญยิ่งนะครับด้วยคุณงามความดีในดวงชะตาชีวิตคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองสมหวังในทุกประการในสิ่งที่คุณคิดและปรารถนาไว้ นะครับด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณในทิศทางที่ดี นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีก็โคจรมาอยู่ในภพพันธุนะครับก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีนะครับแต่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มักจะชอบทำตัวเป็นคนเจ้าสำราญนะครับใช้จ่ายเงินมากใช้จ่ายเงินเก่งในช่วงนี้ด้วย นะครับแล้วคุณมักจะเก็บทรัพย์รักษาทรัพย์สินเนี่ยไม่ค่อยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้นิดนึงนะครับบางทีจ่ายเงินตามมือเนี่ยนะ จ่ายเงินเกินตัวก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับในช่วงจังหวะนี้ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น นะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็เป็นที่สนใจในหมู่สังคมคนทั่วไปด้วยนะครับในดวงชะตาและรวมถึงในเรื่องของ การเงินนะครับก็จะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีเดินมนนะครับก็ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ทำพิธีนะครับสวดรับส่งเทวดาพระพฤหัสบดีทำพิธีเล็กๆที่บ้าน ที่หิ้งพระของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นสื่อกลางนะเป็นสิริมงคลนะครับให้คุณเตรียมผลไม้19ผล นะธูป19 ดอก นะครับ และคุณตั้งนะโม3จบและสวดพระคาถาบทนี้อิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะปุตตคุณังจะธรรมคุณังจะสักขคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเมนะครับ สวดแบบนี้19จบ นะแล้วเสร็จแล้วข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดีขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภนะครับเงินทุนทองให้แก่ข้าพเจ้า ชื่ออะไรนะครับคุณก็บอกชื่อท่านไปแล้วเสร็จแล้วคุณก็ขอพรได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงจังหวะชีวิตของคุณใน6 เดือนนี้ทำอะไรจะประสบผลความสำเร็จนะครับอย่างฉับพลันในดวงชะตาของคุณนะโดดเด่นโลดแล่นอย่างดีมาก ธุรกิจการค้าการขายของคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็แต่ จะเจริญรุ่งเรืองที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นกันนะครับด้วยความรู้ความสามารถและคุณงามความดีของชาวราศีพิจิกนะครับช่วงนี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ สี่นี้นะครับก็หมายถึงคุณจะมีปัญญาที่ดีมากนะครับไม่หลงไหลนะแล้วก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยเช่นกันในช่วง1 ปีนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เชื่อมั่นได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคุณดีแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะบ้างในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเคนะอันนี้ก็จะมาพูดต่อถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่13มีนาคม64เวลา 16:56 น.นะครับจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกุมในภพพันธุให้ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นนะต้องระวังไว้ด้วยนะครับ และพระจันทร์จะเพ็ญนะพระจันทร์เพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีกันในวันที่29มีนาคม64เวลา 01:51 น.จันทร์เพ็ญอยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นดีในเรื่องของโชคลาภและผลประโยชน์ต่างๆที่ดีเข้ามาหาชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาดูในแต่ละวันนะครับที่มีความสำคัญต่อดวงชะตานะก็จะมาในวันที่5มีนาคม64นะครับดาวพระจันทร์ทับดาวเกตให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์และความรู้สึกมักจะร้อนเร็วหงุดหงิดขี้บ่นมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ ในวันที่5มีนาคมนะเวลา 8:54 น.นะครับแล้วก็9มีนาคมเนี่ยจันทร์ทับเสาร์ 22:13 น.ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายปัญหาทางสายตาโจรภัยแล้วก็การวิวาทะต่างๆแล้ววันที่11มีนาคม64จันทร์ทับพฤหัสบดี 01:08 น.มีโอกาสได้ พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในดวงชะตาแล้วก็จันทร์ทับดาวพุธในวันเดียวกันเวลา 15:09 น.ช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีเสน่ห์นะครับที่ดีมีมิตรมหาสู่แล้วก็จะได้ลาภด้วยนะโอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะก็ในเดือนมีนาคมนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนโชคดี และมีความสุข นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสาธุพุทธสังมินาจาริติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตสาธุ